ค่ะ ฝึกโยคะกับจอยที่บ้านวันนี้เป็นโยคะสำหรับผู้เริ่มต้นนะคะนี้ก็เลยเอามา ทำท่าที่ทุกคนสามารถทำตามได้นะคะ ไม่ว่าจะเคยฝึกหรือไม่เคยฝึกก็สามารถทำตามได้ แล้วก็ท่าเหล่านี้สามารถฝึกได้ในทุกๆวันนะคะ ช่วยให้ ร่างกาย พัฒนาขึ้นแล้วก็ลดอาการเจ็บปวดเป็นท่าที่ซ่อมร่างง่ายๆทำได้ในทุกๆวันนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะ เท้าขวาขึ้นหาเพดานค่ะ แล้วตั้งเท้า ซ้ายขึ้น เข่าซ้ายขึ้นค่ะ แล้วเอา ข้อเท้าขวาวางที่ หัวเข่าซ้ายค่ะ แล้วสอดแขนสอดข้างเข้าไป ที่หน้าขาซ้ายค่ะ หายใจเข้าหายใจออกดึงเข่าซ้ายเข้าหาลำตัว กลิ้งซ้ายกลิ้งขวา ยืดบริเวณกล้ามเนื้อต้นขาด้านในค่ะ หรือใครจะอยู่นิ่งๆแล้วดึงหัวเข่าซ้ายเข้าหาลำตัวก็ได้นะคะ ใครที่ขับรถนานๆ ท่านี้จะได้ยืดเหยียดบริเวณหลังล่างนะคะ กดแผ่นหลังให้ติดกับหมอนทั้งแผ่นเลยนะคะ ไม่ให้เหลือช่องว่างเลยเนาะ หายใจเข้าหายใจออกคลายมือคลายขาออกค่ะ เหยียดขาขวาออกไปด้านหน้า แล้วส่งขาซ้ายขึ้นหาเพดานค่ะ ค้างไว้ 3 2 1 ตั้งเข่าขวาขึ้นนะคะ แล้ว วางข้อเท้าซ้ายไว้ที่ หัวเข่าขวานะคะ หายใจเข้าหายใจออกสอดแขนทั้งสองข้าง ไปจับที่ หัวเข่าขวาค่ะ เฟกหน้าเฟกขาไว้ค่ะ หายใจออก ดึง หัวเข่าขวาเข้าหาลำตัว หรือใครจะกลิ้งซ้ายกลิ้งขวาได้เลยนะคะ ขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราจะทำบิดโพสกันนะคะ เอามือจับที่ข้อเท้าทั้งสองข้างค่ะ หายใจเข้า หายใจออกยกสะโพกขึ้น เหมือนเราหนีบบล็อกอยู่ตรงกลางระหว่างหัวเข่านะคะ ถ้าใครมั่นคงแล้วนะคะ ลองประสานมือไว้ด้านหลังค่ะ ยกสะโพกขึ้นสูงๆค่ะ หนีบต้นขาด้วยนะคะ จะได้กระชับต้นขานะคะ ห้ามลืมเกร็งบริเวณต้นขานะคะ 5 4 3 2 1 วางหลังบนหลังกลางหลังล่างค่ะ ถ้าใครไหวใครอยากจะ advance กว่าปกตินะคะเขย่งส้นเท้าขึ้นได้นะคะ ระหว่างขึ้นยกตัวขึ้นนะคะ คลายออกค่ะ กอดเข่าชิดอกกันสักครู่นะคะ หายใจเข้าออกลึกๆยาวๆกลิ้งซ้ายกลิ้งขวาค่ะ แล้วค่อยๆตะแคงตัวยกตัวขึ้นมาค่ะ แล้วเรามาทำที่ cat and cow นะคะ คุกเข่า กางนิ้วทั้ง10ออกนะคะ ให้ข้อมือตรงกับหัวไหล่ค่ะ เข่าตรงกับสะโพกนะคะ เราจะทำ cat and cow นะคะ บริหารหลังกันนะคะ เป็นท่าง่ายที่สุด ทำตามจังหวะลมหายใจนะคะ บริหารยืดเหยียดกระดูกสันหลังเราได้ยืดหยุ่นนะคะ เราจะทำ cat and cow 4รอบนะคะ หายใจเข้า เชิดหน้าขึ้น แอนสะโพกขึ้นหาเพดาน หายใจออกโก่งหลังเก็บคางชิดอกตามมองที่สะดือ ถ้าใครจะตั้งหลังเท้าขึ้นก็ตั้งหลังเท้าขึ้นได้ค่ะ แต่ถ้าใครรู้สึกอยากให้ยืดเหยียดก็ลาบหลังเท้าค่ะ หายใจเข้า แอนเชิดหน้าขึ้น แอนสะโพกขึ้นหาเพดานค่ะ หายใจออกโก่งหลังเก็บคางชิดอกตามองที่สะดือ หายใจเข้า เชิดหน้าขึ้น หายใจออกเก็บโก่งหลังเก็บคางชิดอกค่ะ หายใจเข้าขึ้น ตรงสะโพกขึ้นหาเพดาน หายใจออกโก่งหลังเก็บคางชิดอกตามองที่สะดือค่ะ หายใจเข้ากลับมาตรงกลางค่ะ เป็นท่าโต๊ะค่ะ แล้วนั่งลงทับส้นเท้าศีรษะนะคะ ถ้าใครไหว เอ้ย ถ้ามือใหม่เนาะ ให้ขยับหัวเข่าออกห่างกันเข้าช่วงสะโพก แล้วทิ้งศีรษะลงที่พื้นค่ะ ยืดแขนทั้งสองข้างออกไปด้านหน้าให้ได้มากที่สุด ให้เอาหน้าอกอยู่ตรงกลางระหว่างหัวเข่าทั้งสองนะคะ แต่ถ้าใครยืดหยุ่นดีเนาะ ให้นั่งทับส้นเท้าแล้วขยับหัวเข่ากลับมาให้ชิดกันเลย แล้ววางหน้าอกลงที่หัวเข่านะคะ อันนี้จะได้นวดช่องท้องไปด้วยในตัวนะคะ สโลดาวก่อนเริ่มฝึกเนาะ 3 2 1 ยกตัวกลับขึ้นมาค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ โยคะบำบัดสำหรับผู้เริ่มฝึกใหม่นะคะ ใครที่ ไม่มีพื้นฐานเลยสามารถฝึกได้นะคะ แล้วก็เป็นท่าง่ายๆที่ฝึกได้ในทุกๆวันนะคะ แล้วก็มีประโยชน์ด้วยนะคะ ลองฝึกกันดูนะคะ ได้ประโยชน์ยังไง หรือว่าติดตรงไหนก็คอมเมนต์มา พูดคุยกันได้นะคะ เดี๋ยวจะมาตอบให้จะอ่านทุกคอมเมนต์ค่ะ ไม่ต้องกลัวนะคะ รับรองว่ามีเทรน มีคนตอบให้ไม่ต้องกลัวจะเหงานะ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้ามีคำถามคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เจอด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ